สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อิงอยู่ที่ Amway Shop นะคะ วันนี้ซื้อสปาไว้ วันนี้จะมาทำสปานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น 5 ค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำสปาเป็นดีท็อกค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกัน ถึงแล้วนะคะ
ไปค่ะ เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ สถานที่สวยงามแล้วก็สะดวกสบายมากนะคะ อิงเนี่ยนะคะ สั่งจองสปาออนไลน์มานะคะ แล้วก็นี่พอเข้ามาปุ๊บนะคะ พนักงานเขาก็ให้เราเนี่ยนะคะ กรอกข้อมูลนะคะ ก่อนเข้าห้องสปานะคะ ก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนนี่นะคะ ริมทางเดินไปห้องน้ำเนี่ยยังมี atmosphere ค่ะ ทุกคนแล้วพอเข้ามาในห้องน้ำนะ ทุกคนเราเจอ atmosphere นะคะทำความสะอาดอากาศในห้องน้ำอีกเครื่องหนึ่งสุดยอดมากฉ่ำมากคือวางฉ่ำเลย ในนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยค่ะ มีล็อกเกอร์เก็บของ ตรงนี้เป็นบรรยากาศนั่งรอนะคะ เป็นล็อบบี้ค่ะ
ขอถ่ายได้ไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ ในห้องสปาของเรา วันนี้อิงเลือกเป็นสปาดีท็อกใช่ไหมคะ แล้วก็ทีเนี้ยน้องเขาเห็นน้องพนักงานเนี่ยเขาเห็นสภาพผิวหน้าอิงว่าอิงไม่ได้มีสิวอักเสบนะคะ คือเขาบอกว่าดีท็อกเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นการนวดที่แบบเบามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยแบบว่าให้อิงเปลี่ยนไหมอิงก็เลยบอกว่าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะงั้นก็คือเป็นแบบปรับสมดุลผิวค่ะทุกคนนะคะ ก็จะได้ลงน้ำหนักด้วยนะคะ เวลานวดอย่างนี้นะคะอุ๊ยดีใจอ่ะน้องบอกว่าหน้าเราไม่มีสิวอักเสบแล้ว
แล้วค่ะรู้สึกว่าแบบผิวหน้าแบบใสแบบสว่างมากทุกคน ทุกคนต้องมานะคือแบบไม่ได้สวยแค่หน้านะคือเขาลงไหล่เขาลงแขนลงอะไรแบบ คือดีมากทุกคน
หลังจากทำสปาเสร็จนะคะ ก็มีเครื่องดื่มนะคะ ไว้รอเราค่ะ เป็น XS เติมความสดชื่น แล้วก็มีสถานที่สำหรับให้เรานะคะ แต่งหน้านะคะ ก็มีเครื่องสำอางวางไว้ให้เรา คือพูดเลยว่ามาอีกคนนึงกลับไปอีกคนนึงเลยค่ะทุกคน
หน้าใสมากค่ะทุกคน แล้วก็ผิวเนี่ยดูกระชับขึ้นนะคะ มาแต่งหน้าก่อน
ฉ่ำมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ ที่ที่นี่ทำนะคะ ก็เลือกดูได้เลยค่ะทุกคน ใครที่อยากมาทำอะไรก็สามารถแบบซื้อนะคะ จองมาทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าโทรมาที่ call center ก็ได้ค่ะ ปกติอิงก็ทำสปาอยู่แล้วเนาะ แต่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาก็ฟินนะ แต่วันนี้ก็แบบได้มาฟินเองนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนมานะคะ ที่ อาทิสทรีสปา ชั้น 5 Amway Shop สำนักงานใหญ่ค่ะ